เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานแม่กาหลง มีชายหญิงคู่หนึ่งได้แต่งงานกัน ฝ่ายชายหน้าตาดี คมเข้ม ฝ่ายหญิงผิวคล้ำสวยคม ชื่อกาหลง เมื่อแต่งงานกันแล้วทั้งคู่ก็ได้มาเช่าบ้านอยู่ที่เคยเป็นของนายอำเภอเก่า ซึ่งย้ายไปอยู่กับลูกๆที่กรุงเทพ ซึ่งช่วงแรกๆทั้งคู่ก็รักกันหวานชื่น เมื่อเวลาผ่านไปฝ่ายชายก็เริ่มเจ้าชู้ ความทุกข์จึงตกมาอยู่ที่แม่กาหลง นางหึงหวงสามีจนได้ทะเลาะกันทุกวัน เวลาผ่านไปความรักของสามีก็ไม่มีเหลือ วันหนึ่งแม่กาหลงลงมาทำครัว ตัวเขานั้นรู้สึกร้อนๆรุ่มๆ เมื่อถึงตอนเย็นเธอก็ได้เสียชีวิตลงอย่างไม่มีสาเหตุ แต่ชาวบ้านแถวนั้นยังคงเห็นวิญญาณแม่กาหลงอยู่บนเรือนไม่ยอมไปไหน ขณะนั้นหลวงพ่อจรัญเจ้าอาวาสวัดอัมพวันต้องการสร้างโรงครัว จึงได้มาขอซื้อไม้บ้านแม่กาหลง เมื่อถึงวันรื้อถอน หลวงพ่อขึ้นไปบนบ้าน บ้านก็สั่นไหว หลวงพ่อท่านจึงกล่าวว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่บนบ้านนี้ เจ้าของบ้านก็ดีมาอยู่นี่ทำไม ไปอยู่วัดด้วยกันนะ ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในอบายเป็นเปรตไม่ดีแน่ มาช่วยกันรื้อถอน ช่วยกันปลูกเป็นครัวเพื่อทำอาหารถวายแก่พระภิกษุสงฆ์และช่วยกันเลี้ยงพุทธศาสนิกชน เพื่อได้ความสะดวกในการบำเพ็ญกุศล จากนั้นบ้านก็สงบลง เวลาผ่านไปโรงครัวก็สร้างเสร็จ เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ติดตามต่อได้ใน EP 2 เลยนะครับ